สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม The Geometer's Sketchpad ผ่านการสร้างชิ้นงานต่างๆ ในวันนี้เราจะมาดูวิธีการแก้ปัญหาโจทย์ Level 260 โดยโจทย์บอกว่ากำหนดให้รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ABC มีจุด D อยู่บนด้าน BC โดยที่ CD จะเท่ากับ 2BD และมุม BAD จะเท่ากับมุม ACD ก็คือ x อยากรู้ว่าเจ้า x ตัวนี้มีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ วิธีการแก้ปัญหาโจทย์ข้อนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามรับชมได้จากคลิปนี้เลยนะคะ มาดูวิธีการแก้ปัญหากันเลยค่ะ เริ่มต้นเราก็เลือกเครื่องมือสร้างส่วนของเส้นตรง สร้างส่วนของเส้นตรงขึ้นมา1เส้น จากนั้นสร้างเส้นตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรงที่เราสร้างนะคะ ก็คลิกจุดนี้นะคะ แล้วก็ส่วนของเส้นตรงไปที่เมนูการสร้างเลือกเส้นตั้งฉาก เปลี่ยนเส้นนิดนึงนะคะ จะได้ไม่ลายตา จากนั้นนะคะทำการลงจุด1จุดบนเส้นตั้งฉากที่เราสร้างนะคะ นี่ก็คือจุด A ของเรานะ จากนั้นเราก็จะทำการสร้าง วงกลมขึ้นมา1วง โดยมีจุดศูนย์กลางอยู่ตรงจุดนี้นะคะ สร้างวงกลมมา1วงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สร้างส่วนของเส้นตรงจากจุด A มาเชื่อมกับจุดนี้ค่ะ ได้แบบนี้ จุดนี้ก็คือจุด B ของเราแล้ว จากนั้นเราจะทำการหาจุด C เพราะนั้นเราก็ใช้วงกลมนี่แหละค่ะสร้างโดยการคลิกเลือกวงกลมแบบนี้นะคะ นี่ คือ1ส่วน 2ส่วน แล้วก็3ส่วนตรงตำแหน่งนี้ นี่ก็คือจุด C ของเรา ได้เรียบร้อย จากนั้นเราจะต้องทำการสร้างมุมใช่ไหมคะ ที่มีขนาดเท่ากับตรงนี้ เจ้ามุม C ตัวนี้จะต้องมีขนาดเท่ากับมุม A เราก็ทำการระบุมุม A โดยการคลิกจุดนี้ก็คือจุด D นะคะคลิกจุด D จุด A จุด B ไปที่เมนูการแปลงเลือกระบุมุม จากนั้นก็ดับเบิลคลิกจุด C แล้วเลือกจุดนี้นะคะ ไปที่เมนูการแปลง เลือกหมุน เห็นไหมคะ ได้จุดใหม่ขึ้นมา จากนั้นทำการสร้าง รังสีนะคะรังสีเชื่อมจุดนี้ค่ะ เข้าไปแบบนี้ แล้วก็คลิกเลือกจุดตัดตรงนี้นะคะ ทีนี้คำตอบของเราเนี่ย ถ้าเราขยับจุด A จุด A จะขยับแล้วนะคะคำตอบของเราจุด2จุดนี้ต้องเป็นจุดที่อยู่ตำแหน่งเดียวกันถูกไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราลองวัดมุมนะคะ ใช้เครื่องมือปากกาสร้างมุมขึ้นมา2มุมนี้มันต้องเท่ากันนะ เพื่อง่ายเรียกชื่อ2มุมนี้ ก็ไปที่เมนูการแสดงเลือก ระบุป้ายชื่อนะคะเป็นมุม1กับมุม2แล้ววัดมุม1กับมุม2ดูซิมันต้องเท่ากันนะเพราะเราระบุมุมมาใช่ไหมคะ ตอนนี้มุมคือ32องศากว่าๆนะคะลองขยับจุด A ให้เข้าใกล้กับจุดนี้ดูนะคะนี่เป็นการสำรวจเห็นไหมคะนี่คือการสำรวจจะเห็นว่าการที่จุด A กับจุดใหม่ตรงเนี้ย มันอยู่ใกล้กันเนี่ย มุมมันน่าจะมีค่าอยู่ประมาณสัก30องศา เพราะฉะนั้น จากการที่เราลองทดลองตรงนี้เนี่ยเราคิดว่า ไอ้เจ้ามุม x เนี่ยมันน่าจะมีค่า30องศาจากการที่เราสำรวจตรงนี้ใช่ไหมคะทีนี้มันมีค่าเป็น30องศาจริงๆหรือเปล่าเราก็อาจจะต้องมาดูตรวจสอบดูจากการคำนวณนะคะเราจะลองใช้การ คำนวณเพื่อตรวจสอบดูว่าไอ้ที่เราลองสำรวจตรงนี้ว่ามันมีค่าประมาณ30เนี่ยมันใช่จริงๆหรือเปล่าเรามาดูการคำนวณกันนะคะ จากโจทย์นะคะ ถ้าเราดูนะ สามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ A B D เราดูมุมสามเหลี่ยมรูปนี้ดูมุม x ตรงนี้นะคะ ถ้าเราเอาด้าน BD หารด้วยด้าน AB มันก็คือแทนของมุม x ถูกไหมคะแทนของมุม x ก็คือด้าน BD หารด้วยด้าน AB จากนั้นดูสามเหลี่ยมรูปใหญ่ค่ะ ABC ABC นะถ้าเราเอาด้าน AB หารด้วยด้าน BC มันก็คือแทนของมุม x เหมือนกัน ใช่ไหมคะแสดงว่าตอนนี้เราสามารถหาแทนของมุม x เนี่ยได้จากด้าน BD หารด้วยด้าน AB หรือไม่ก็ด้าน AB หารด้วยด้าน BC หรือพูดอีกอย่างหนึ่งคือ2ตัวนี้มันต้องเท่ากัน ทีนี้เรามาลองดู BC นะคะ เจ้า BC เนี่ย มัน ยาวเป็นกี่เท่าของด้าน BD คะ เขาบอกว่า CD คือ CD นะคะคือ2เท่าของ BD เพราะฉะนั้น BC ก็คือ3เท่าของ BD เราก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ AB เท่ากับ3เท่าของ BD เราก็จับ2ตัวนี้เท่ากันเลยค่ะ BD หารด้วย AB เท่ากับ AB หารด้วย3เท่าของ BD จัดรูปอีกนิดนึงก็จะได้ว่า เอา 3 คูณขึ้น เอา BD ลงมาหาร เอา AB ขึ้นไปคูณ ก็ได้เท่ากับว่า 3 เนี่ยเท่ากับ AB หารด้วย BD ทั้งหมดกำลัง2หรือ AB หารด้วย DB ก็คือ square root 3 แต่ tan ของมุม x คือ BD หารด้วย AB เพราะฉะนั้นถ้าเรากลับตรงนี้นะคะ จาก AB หาร BD เป็น BD หารด้วย AB มันก็จะกลายเป็นอะไรคะ เจ้าตัวนี้ก็จะกลายเป็น 1 ส่วน square root 3 มุมอะไรเอ่ยที่ให้ค่า tan ออกมาเป็น 1 ส่วน square root 3คะ มุมนั้นก็คือ 30 องศาเหมือนอย่างที่เราคิดไว้เมื่อกี้นี้เลยเห็นไหมคะ พอเราคำนวณแบบนี้เสร็จเรียบร้อย เราสามารถที่จะกลับมาแก้รูปเมื่อกี้นี้ได้แล้วค่ะ เรากลับมาที่รูปเดิมของเราตรงนี้ และเราจะแก้ไขรูปตรงนี้นะคะ เราจะแก้ไขรูปตรงนี้ เราก็ดับเบิลคลิกที่จุด C ตรงนี้นะคะ แล้วก็หมุนจุดนี้ ด้วยมุมลบ30 องศา แล้วก็สร้างรังสีเชื่อมค่ะ เราได้จุดตัวนี้ออกมา จุดนี้ก็คือจุด A นะคะ แล้วก็ลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมระหว่าง A D นี่เรียบร้อย ทีนี้เราก็สร้างรูปได้อย่างสมบูรณ์และทีนี้เราก็สร้างรูปแล้วนะคะนี่จากนั้นเราปรับเส้นสักนิดหนึ่งนี่ได้แบบนี้เห็นไหมคะ เราลองตรวจสอบดูซิมุมนี้คือมุม x ที่เราอยากได้ใช่ไหมคะ วัดมุมออกมาซิเห็นไหมคะ เราก็ได้แล้วนะคะว่าเจ้ามุม x ที่ต้องการก็คือ 30 องศา ตรวจสอบความถูกต้องอีกหนึ่งเงื่อนไขนะคะ ก็คือตรวจสอบอัตราส่วนตรงนี้เห็นไหมคะ อัตราส่วนของ BC BC หารด้วย BC คือ 3 เท่า นั่นหมายความว่านี่คือ 1 ส่วน ตรงนี้คือ 2 ส่วนตามที่โจทย์ต้องการนะคะ นี่ก็คือวิธีการแก้ปัญหาโจทย์เลเวล 260 นะคะ เราใช้ทั้งการสำรวจแล้วก็ใช้การคำนวณเข้ามาตรวจสอบด้วย ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับผู้ที่กำลังศึกษาหรือกำลังฝึกทำโจทย์กันอยู่ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง NuPenDekDee เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระและก็ความรู้ดีๆ ที่จะมานำเสนอต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ